ตอนร้านเชียหมิงจี้ ท่านทราบหรือไม่ว่าตอนที่ต้าเต้นเซียนองค์ชายใหญ่สังหารนักรบชาติหูหนามแดงที่ใช้คิดค้นได้อย่างไรนั่นมิใช่ทำจากเหล็กหรอกหรือมิใช่แต่ก็ใกล้เคียงท่านทราบหรือไม่แคว้นเป่ยฉียังไม่มีสิ่งของเช่นนี้ดังนั้นฮ่องเต้เป่ยฉีสนพระทัยต่อยุทโธปกรณ์ที่ผลิตจากโรงงานสรรพาวุธของท้องพระคลังที่สุดอย่างยากเย็นวันนี้ค่อยสนทนาถึงหัวข้อนี้หญิงสาวจากเป่ยฉีย่อมบังเกิดความสนใจกล่าวว่าไม่ทราบคู่สนทนาของนางทอดถอนใจกล่าวว่าลวดทองแดงยากดึงได้ฝังว่าพ่อค้าแดนเจนนันผู้หนึ่งแย่งชิงเหรียญกระสาบทองแดงเหรียญหนึ่งนี่ย่อมเป็นเรื่องตลกขบขันดังนั้นหญิงสาวนั้นรับฟังจนเชิดปากขึ้นคู่สนทนาของนางถามอีกว่าท่านทราบหรือไม่ว่าทางน้ำที่ไหลจากบึงซาหูเข้าสู่แม่น้ำใหญ่เกิดขึ้นได้อย่างไรหญิงสาวนั้นสั่นศีรษะไม่คิดเล่นสนุกเป็นเพื่อนมันคนผู้นั้นโค้งศีรษะกล่าวว่าเพราะว่าพ่อค้าแดนเจนหนันทำเหรียญกระสาบทองแดงตกลงในโพรงมุสิจึงขุดเจาะเข้าไปให้ถังมองดูฟ้านเสียนเล่าเรื่องตลกขบขันมองดูอยู่ครึ่งค่อนวันจึงกล่าวข้าพเจ้าฟังเรื่องชวนหัวเราะทั้งสองเรื่องเข้าใจแต่ไม่ทราบว่าท่านคิดกล่าวอันใดฟ้านเสียนเกาผมที่ท้ายทอยสองวันนี้สื่อสื่อไม่สดชื่นเท่าที่ควรตอนหวีสางผมออกแรงเกินไปดึงเส้นผมมันโดยแรงจึงเกิดเป็นรอยผื่นแดงมันทางหนึ่งเกาทางหนึ่งกล่าวว่าเรื่องชวนหัวเราะทั้งสองเรื่องนี้บอกต่อพวกเราว่าสำหรับกับพ่อค้าความตระหนี่เป็นคุณสมบัติที่ควรแก่การชื่นชมส่วนผลประโยชน์เป็นความเย้ายวนที่พวกมันไม่อาจต้านทานได้นี่เป็นเรื่องชวนหัวเราะของชาวโยไทเจินชาวยิวที่มันได้ยินเมื่อชาติปางก่อนจึงดัดแปลงเป็นพ่อค้าแดนเจนหนันก็กลมกลืนยิ่งฟ้านเสียนหันหลังให้ชี้มือไปที่แผ่นหลังตนเองเมื่อคู่มันเกาต้นคอสุดท้ายอาการคันลุกลามไปถึงแผ่นหลังถึงแม้ว่ามันฝึกท่าฝีมือย่อยสามารถเกาถึงตำแหน่งนั้นแต่ไม่สบายเท่าที่ควรจึงชี้มือไปที่แผ่นหลังตนเองต่อไหถังไหถังทะลึงตาใส่มันแต่ยื่นมือออกไปเกาแผ่นหลังมันโดยกั้นด้วยเสื้อผ้าชั้นหนึ่งเมื่อมืออันแยบคายที่โค่นผู้เส้นสูงรองของศาลเจ้าชิ่งรงโดยง่ายดายใช้เกาคันให้กับมันให้ความรู้สึกที่สุขสบายแก่ฟ้านเสียนจนส่งเสียงร้องครางออกมาปากกล่าวว่าความตระหนี่เป็นนิสัยของพ่อค้าหมิงชิงตายอมเฉือนเนื้อถึงเพียงนี้กับเหนือความคาดหมายข้าพเจ้าอยู่บ้างมิหนำซ้ำเรื่องราวเกี่ยวพันถึงผลประโยชน์ปีหน้าข้าพเจ้าต้องปลอบขวัญตระกูลชุนแห่งเฉียวโจกับพ่อค้าที่ปีนี้ประมูลไม่ได้ ดังนั้นรบกวนท่านบอกต่อฮ่องเต้ของท่านว่าปีหน้าอย่างมากรักษาจำนวนที่ส่งให้ในปีนี้ยากที่จะเพิ่มได้ไห่ถังส่งเสียงดังอืมจากนั้นถามว่าคิดจัดการกับตระกูลหมิงอย่างไรดูเหมือนท่านพอใจต่อท่าทีของหมิงชิงตายิ่งฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวอย่างจริงจังว่าท่าทีของมันไม่ได้หมายถึงท่าทีของตระกูลหมิงเหตุการณ์ในคืนนั้นยังไม่ยุติข้าพเจ้าจะไม่เลิกราตอนนี้ตระกูลหมิงรับบาดเจ็บด้านเศรษฐกิจเกิดอาการเลือดไหลออกจากร่างแต่ยังมีสุขภาพแข็งแรงคิดกลืนพวกมันลงไปในคำเดียวยังทำไม่ได้ดังนั้นตราบใดที่ข้าพเจ้ายังอยู่ในแดนเจนหนันข้าพเจ้าจะเฉือนเนื้อพวกมันออกมานี่เรียกว่าเขมือบกินทีละน้อยไห่ถังรับฟังจนเศร้าใจแทนหมิงชิงตาหมิงเหลาแหย่จื่อยอมค่อมหัวให้แล้วยังไม่อาจหักห้ามแผนการของฟ่านเสียนไว้ฟ่านเสียนคล้ายคาดเดาออกว่านางคิดอะไรจึงกล่าวว่าตระกูลหมิงต้องไม่งอมือรอความตายปัญหาอยู่ที่แผนการที่เอียนปิงหวินกำหนดไว้ต่างกับที่จัดการกับตระกูลชุนดังนั้นข้าพเจ้าได้แต่ดำเนินการใต้ตัวบทกฎหมายของรัฐชิ่งใช้อุบายอย่างเปิดเผยท่านอย่าได้เข้าใจว่าหมิงชิงตายอมอ่อนข้อเพื่อยุติเรื่องราวมันเพียงคิดถ่วงเวลารอดูความเปลี่ยนแปลงในมหานครมันเน้นย้ำว่าสำหรับกับตระกูลหมิงสถานการณ์ในมหานครคงเกิดความเปลี่ยนแปลงไม่เช่นนั้นพวกมันได้แต่ถูกราชสำนักกลืนกินลงไปไห่ถังกล่าวเสริมว่าดังนั้นท่านไม่ปล่อยให้พวกมันรอต่อไปหากคิดลิดรอนกำลังของพวกมันก่อนที่มหานครจะเกิดความเปลี่ยนแปลงฟ่านเสียนกล่าวด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกว่ามิผิดทุกประการล้วนทำตามกฎเกณฑ์หนึ่งเดียวที่ข้าพเจ้าวิตกกังวลคือตระกูลหมิงมีชื่อเสียงดีงามบัญชีของกิจการขนถ่ายไม่พบปัญหาใดพวกมันมีความสามารถในการลบร่องรอยบนเกาะร้างนั้นก็ไม่มีข่าวข่าวคล้ายกับมีคนช่วยปกปิดให้กับพวกมันเมื่อเผชิญหน้ากับตระกูลใหญ่ที่คล้ายอ่อนโยนและมีศีลธรรมอันดีหากว่าข้าพเจ้าหรือว่าสำนักตรวจสอบบีบคั้นตระกูลหมิงเกินไปตระกูลหมิงจะแสดงท่าทีน่าสงสารสุดท้ายอาจกระตุ้นให้ชาวเจียงหนันโต้ตอบกลับมาไห่ถังยิ้มพลางกล่าวว่าท่านมิใช่คนที่ใส่ใจกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นฟานเสียนยิ้มพลางกล่าวว่านี่เป็นความสัตย์จริงแต่ว่าข้าพเจ้าไม่ใส่ใจไม่ได้หมายความว่าฝ่าบาทไม่ใส่ใจฝ่าบาทหวังให้ได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์ทั้งคงพระราชอำนาจไว้ไม่เช่นนั้นราชสำนักมีวิธีจัดการกับตระกูลหมิงมากมายเหตุใดจึงไม่ลงมือเพราะว่ากลัวในสายตาของผู้คนเห็นว่าเจ้าชีวิตแล้งน้ำใจกลายเป็นรอยด่างในประวัติศาสตร์ไห่ถังกล่าวถามว่าฮ่องเต้รัชจิ้งเป็นบุคคลเช่นนี้หรือฟานเสียนฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าขอให้เชื่อข้าพเจ้าฝ่าบาทเป็นคนที่นิยมชื่อเสียงไม่เช่นนั้นครั้งก่อนเกิดเมฆมงคล พระองค์คงไม่แย่งชิงหน้าตากับฮ่องเต้ของท่านครั้งนี้ฝ่าบาทส่งข้าพเจ้ามายังแดนเจนหนันกำจัดตระกูลหมิงก็หวังให้ข้าพเจ้ากระทำอย่างงดงามหมดจดทั้งคิดเหยียบย่ำตระกูลหมิงจนตายแต่ไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หากว่าเมื่อถึงเวลานั้นชาวเจียนหนันเจ็บแค้นใจแทนตระกูลหมิงส่วนขุมกำลังในมหานครก่อบอดฝ่าบาทต้องเรียกตัวข้าพเจ้ากลับมหานครไห่ถังกล่าวด้วยความสงสัยอยากรู้ว่าอย่างนั้นวันนี้เป็นวันที่สี่หลังจากการเปิดประมูลของท้องพระคลังแล้วเหตุใดท่านไม่ทำอะไร ฟั่นเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าผู้ใดบอกว่าข้าพเจ้าไม่ทำอะไรข้าพเจ้ายังใช้สมองความคิดต่อเรื่องของหออบจันทร์ไม่น้อยเมื่อเอ่ยถึงหออบจันทร์ไห่ถังเกิดความคิดประหลาดพิกลขึ้นทอดถอนใจกล่าวว่าท่านหยิบยืมเงินข้าพเจ้านำไปบูรณะทางน้ำอย่างพอทำเนาแต่กลับนำเงินของราชวงศ์เป่ยฉีเราไปเปิดช่องคณิกาข่าวคานี้พอแพร่ไปถึงเมืองสั้นจริงฝ่าบาทคงหัวเราะเยาะข้าพเจ้าแทบตายฟั่นเสียทราบว่ายอดหญิงแห่งเป่ยฉีคับข้องใจต่อเรื่องที่ตนเองเปิดหอนางโรมจึงกล่าวอย่างจริงจังว่าการบูรณะทางน้ำเป็นการสร้างกุศลข้าพเจ้ายังจะแก้ปัญหาผู้อพยพลี้ภัยสร้างบุญกุศลอีกทางหนึ่งแต่ท่านอาจยังไม่ทราบการเปิดหอนางโรมก็เป็นการสร้างบุญกุศลให้ทั้งบังเกิดความสงสัยใจคุณคิดว่าหอนางโรมบีบบังคับให้สตรีกระทำเรื่องราวที่น่าเวทนาเช่นนั้นเกี่ยวข้องใดกับการสร้างบุญกุศล ฟ้านเสียนชี้มือไปที่ด้านหลังบอกใบ้ให้ไหถังเกาหลังต่อไปปากกล่าวว่าอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติหนึ่งคือนักฆ่าหนึ่งคือนางคณิกาเรื่องนี้ท่านไม่สามารถเปลี่ยนแปลงข้าพเจ้าก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแม้แต่ท่านแม่ก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้เมื่อเป็นเช่นนี้อาชีพนี้ต้องดำรงคงอยู่ต่อไปอย่างนั้นพวกเรามิสู้ควบคุมกิจการไว้กำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นพยายามปกป้องผลประโยชน์ของสตรีที่น่าเวทนาเหล่านั้นมันยกอ้างคำกล่าวของโกเล้งซึ่งเอ่ยถึงอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลกทั้งถ่ายทอดข้อความที่เกลี้ยกล่อมสื่อฉางลี่ออกมาสุดท้ายสรุปว่าข้าพเจ้าเปิดหอนางโรมเพื่อคุ้มครองนางคณิกาเหล่านั้นส่วนผู้ที่ยกอ้างศีลธรรมจรรยาปิดหูปิดตาไม่ยอมรับว่าโลกใบนี้มีเรื่องเช่นนี้จึงไร้ซึ่งเมตตาธรรมไม่ได้ยึดถือนางคณิกาเหล่านั้นเป็นผู้คนเมื่อฟ้านเสียนเอ่ยถึงนโยบายใหม่ของหออบจันทร์ยกตัวอย่างเช่นเชิญหมอตรวจโรคและนางคณิกามีวันหยุดมือที่ไหถังกำลังเกาให้กับฟ้านเสียนต้องหยุดชะงักไว้มือมองดูต้นคอของฟ้านเสียนคล้ายคิดไม่ถึงว่าฟ้านเสียนไม่ได้กล่าวแปลปลอมหากแต่กระทำเรื่องเหล่านี้จริงๆหลังจากรับฟังจนจบความสีหน้าไหถังทอแววเลื่อมใสปรากฏวูบแล้วหายไป กล่าวเบาๆว่าอันจือกล่าวมีเหตุผลฟ่านเสียนรู้สึกเหนือความคาดหมายส่งเสียงดังอืมเป็นเชิงถามพางเหลียวหน้าไปเห็นอีกฝ่ายตอบวาจาอย่างจริงจังความรู้สึกนี้ไม่ดีนักคล้ายคู่พระคู่นางได้บังกรคู่สู้สิบทิศก็มิปานมันสลัดศีรษะขับไล่การนึกโยงนี้ไปจากห้วงสมองจู่ๆกล่าวขึ้นว่าต้อวอขออภัยคาครั้งนี้ถึงรอบไห่ถังส่งเสียงดังอืมคำหนึ่งฟ่านเสียนกล่าวว่าเมื่อหลายวันก่อนเราท่านห่างเหินกันไปบ้างภายหลังข้าพเจ้านึกทบทวนดูนี่เป็นปัญหาของข้าพเจ้าแน่นอนในการนี้มีปัญหาของท่านแต่เมื่อสืบสาวเราเรื่องดูถือเป็นปัญหาของข้าพเจ้าให้ถังแม้ไม่เข้าใจความคิดกล่าวอันใดทั้งไม่เข้าใจถ้อยคำที่พิลี้พิไลเหล่านี้แต่ยังนึกโยงไปถึงตอนอยู่บนเส้นทางโบราณนอกเมืองสั้นจริงชายหนุ่มผู้นี้เอ่ยถึงโรคของพวกมันและโรคของพวกเรามุมปากของนางปรากฏรอยยิ้มน้อยๆขึ้นฟ่านเสียนจับจ้องมองตานางกล่าวว่าข้าพเจ้าร้องขอความจริงใจในระหว่างสหายแท้จริงแล้วไม่จริงใจต่อท่านมากพอดังนั้นนี่เป็นปัญหาของข้าพเจ้าส่วนท่านนับแต่ออกจากแคว้นเป่ยฉีมาถึงแดนเจนหนันทุกวันจับจ้องมองเงินจำนวนมากทั้งเป็นกังวลต่อข้าพเจ้าต่างๆนานาสร้างความกดดันแก่ข้าพเจ้าไม่มีจิตใจที่สงบนิ่งเช่นการก่อนไม่สามารถคลายความกดดันส่วนนี้ถือเป็นปัญหาของท่านแต่ว่าท่านมีความกดดันข้าพเจ้าก็มีความกดดันเมื่อสืบสาวถึงที่สุดความกดดันนี้เป็นข้าพเจ้าก่อขึ้นดังนั้นปัญหานี้ถือเป็นของข้าพเจ้าให้ทางยกมือปิดปากหัวเราะเพียงเผยเห็นดวงตาที่กระจ่างใสดุจน้ำทะเลสาบฟ่านเสียนงงงันวูบกล่าวอย่างลืมตัวว่าดวงตาที่งดงามนักทั้งสองส่งเสียงดังอืมพร้อมกันฟ่านเสียนหัวเราะพลางกล่าวว่าคิดไม่ถึงท่านก็มีด้านของหญิงสาวเยาว์วัยแต่ว่ากล่าวถึงที่สุดจนบัดนี้ท่านยังไม่ได้บอกต่อข้าพเจ้าว่าท่านอายุเท่าใดไห่ถังมีสีหน้าขุ่นเคืองอยู่บ้างจึงโบกมือกล่าวว่าหันเหหัวเรื่องเถอะมิคู่มิใช่ถามว่าสองวันนี้จะไหนมีความเคลื่อนไหวต่อตระกูลหมิงหรอกหรือไห่ถังฝืนใจกล่าวสัพยอกว่าท่านบอกว่าท่านวุ่นวายกับการตกแต่งหอนางโรมฟานเสียนพงกศีรษะกล่าวว่านี่เป็นข้อหนึ่งแน่นอนปัญหาสำคัญคือข้าพเจ้ากำลังรอเจียซีเฟยทุเราจากอาการบาดเจ็บค่ำคืนจันทรคติเดือนสามวันที่ยี่สิบหกตัวเมืองตะวันตกของเมืองซูโจวซึ่งเป็นที่อาศัยของพ่อค้าที่ค้าขายกับท้องพระคลังกับพ่อค้าเกลือจุดโคมไฟสีแดงเสียงประทัดดังกึกก้องบรรยากาศเบิกบานหรรษาที่แท้ประมุขให้น้ำแดนเจนหนันเชียซีเฟยซึ่งมีหน้ามีตาจากการเข้าประมูลสินค้าของท้องพระคลังได้ซื้อตึกในเมืองซูโจวหลังหนึ่งวันนี้เปิดประตูรับแขกอย่างเป็นทางการซึ่งความจริงเศรษฐีแดนเจนหนันมักมีตัวตึกของตนเองอยู่นอกเมืองซูโจ ปกติพักอาศัยอยู่ในสวนอุทยานน้อยครั้งจะพักอยู่ในเมืองแต่ว่าพวกมันจำต้องมีที่อยู่อันภูมิฐานที่ตัวเมืองตะวันตกเนื่องเพราะนี่เป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ฐานะและแสดงออกถึงขุมกำลังตระกูลตัวเมืองตะวันตกที่ดินราคาแพงที่ผ่านมาไม่มีคนยอมขายบ้านช่องดังนั้นไม่ใช่ทุกคนมีคุณสมบัติเข้าพักเจซีเฟยที่มีตึกของตนเองภายหลังเหตุการณ์ประมูลของท้องพระคลังแดนเจนหนันได้ยอมรับคุณสมบัติของมันแน่นอนเจซีเฟยเข้าพักในเมืองซูโจวเพื่อฟอกตัวให้สะอาดสะอ้านรบคราบชาวมิจฉาชีพออกดังนั้นย่อมไม่อาจเข้าพักในฐานะประมุขค่ายน้ำแดนเจนหนันตอนนี้มันแปลงร่างเป็นเถ้าแก่ร้านเซี่ยหมิงจี้เซี่ยหมิงจี้ย่อมเป็นร้านค้าที่เปิดใหม่ชื่อนี้ซ่อนความในไว้พ่อค้าที่มาอวยพรต่างทราบแน่แก่ใจคำว่าหมิงสะดุดตาถึงเพียงนั้นเพียงไม่ทราบว่าวันนี้ตระกูลหมิงจะส่งคนมาหรือไม่ฟังว่าประมุขตระกูลหมิงหมิงชิงตาหลังจากสลบสลายสองวันให้หลังค่อยฟื้นคืนมาสภาพร่างกายย่ำแย่ยิ่งรถม้าคันหนึ่งจอดนิ่งที่หน้าร้านเซี่ยหมิงจี้ตัวรถเป็นสีดำไม่มีสัญลักษณ์อันใดแต่จัดองครักษ์อารักขาโดยรอบบนท้องถนนก็เพิ่มผู้คนแปลกหน้าขึ้นล้วนบ่งบอกถึงศักดิ์ฐานะของรถม้าคันนี้เราพ่อค้าที่อยู่หน้าประตูร้านเซี่ยหมิงจี้พากันห้อมร้อมเข้ามาน้อมคำนับต่อรถม้าเตรียมต้อนรับคนในรถม้าภายในรถม้าฟ้านเสียนกล่าวเสียงอ่อนโยนต่อองค์ชายสามว่าเทียนเซียนท่านคิดเข้าร่วมจริงๆนี่คล้ายกับไม่ถูกต้ององค์ชายสามยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่าข้าพเจ้าทราบว่าเหล่าซือเป็นห่วงอันใดแต่วันนี้เหล่าซือไม่คำนึงถึงข้อครหามาเสริมสภาวะให้กับเจียซีเฟยเมื่อเพิ่มเซลเซิงคำเรียกตัวเองของนักศึกษาคนหนึ่งก็ไม่นับเป็นอย่างไรฟ่านเสียนยิ้มออกมาทราบว่าเจ้าตัวน้อยนี้ไม่ลืมเลือนคำสอนของอี้กุ้ยผิงไม่ว่าอย่างไรต้องผูกติดกับตนเองไม่เพียงเป็นสภาพจิตใจยังรวมถึงคำวิพากษ์วิจารณ์ด้วยหนึ่งผู้ใหญ่หนึ่งเด็กชายซึ่งมีฐานะอันสูงส่งในเมืองซูโจวพอลงจากรถเหล่าพ่อค้านอกรถต่างนอบน้อมคำนับฟ่านเสียนยืนอยู่ในห้องหนังสือรูปคำโต๊ะหนังสือที่ทำขึ้นใหม่สูดได้กลิ่นหอมจางๆของเนื้อไม้กุ้นคิดว่าโรคนี้ไม่มีใดน่าตระหนกตื่นเต้นแต่ว่าห้องหับที่เพิ่งตกแต่งสำเร็จไม่มีกลิ่นของเจี้ยหวานสารเคมีเพียงข้อนี้ก็พอแล้วหลังจากนั้นใจหายวูบพบว่าตนเองไม่ได้นึกถึงเรื่องที่เกี่ยวกับโรคใบเก่าเป็นเวลานานไม่ทราบหมายถึงอันใดอาจบางทีตนเองยิ่งมายิ่งปรับตัวเข้ากับโรคใบนี้แต่ว่าตนเองบังเกิดความต้องการที่บอกไม่ถูกวนเวียนอยู่ในจิตใจจนคันที่หัวใจยากจะเกาเพียงไม่ทราบว่าต้องการเป็นสิ่งใด ทั้งมิใช่ยาสูบทั้งมิใช่หนังโป๊เปลือยเมื่อมันดึงตัวเองออกจากห้วงความคิดให้พบว่าเซี่ยซีเฟยกับองค์ชายสามเมื่อมองดูตนเองต้องยิ้มเย้ยหยันตัวเองกล่าวว่าเซียวเซิงท่านรับบาดเจ็บให้นั่งพักผ่อนไม่ต้องสนใจข้าพเจ้าข้าพเจ้าผู้นี้มักชมชอบเหม่อรอยซึมเศร้าเหล่าพ่อค้าแดนเจนหนันที่มาแสดงความยินดีพอทราบว่าใต้เท้าผู้แทนพระองค์กับองค์ชายสามชักชวนกันมาทางหนึ่งนึกอิจฉาเลื่อมใสความโชคดีของเชียซีเฟยทั้งรอบตื่นตระหนกต่อความเคลื่อนไหวของผู้แทนพระองค์กับองค์ชายสามไม่กลัวคำครหาทางหนึ่งไม่กล้าส่งเสียงอึกทึกวุ่นวายดังนั้นเสียงดื่มสุราที่ตึกหน้าไม่รบกวนคำสนทนาในห้องหนังสือเขตสวนหลังเชียซีเฟยก็ตื่นตระหนกต่อการมาของฟั่นเสียนอย่าว่าแต่ผู้ที่ติดตามมันมายังมีองค์ชายผู้หนึ่งฟั่นเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่าตอนนี้ในแดนเจนหนันร่วงรู้ความสัมพันธ์ระหว่างเราท่านคาดว่าในมหานครสมควรร่วงรู้แล้วอย่างนั้นใหญ่ต้องหลบๆซ่อนๆไป เชียซีเฟยกวาดมององค์ชายแวบหนึ่งนึกถึงคำเล่าลือที่โจทย์ขานจากแคว้นเป่ยฉีถึงมหานครจึงไม่กิ่นเกรงอีกต่อไปบอกกล่าวตรงๆว่าใต้เท้าถีซือผู้น้อยกลัวว่าจะสร้างความยุ่งยากแก่ท่านฟ่านเสียนกล่าวเสียงอ่อนโยนว่าความยุ่งยากอันใดท่านทำงานให้กับราชสำนักระหว่างนี้ดูเหมือนมีหน้ามีตาแท้จริงแล้วพบกับความเพียงพล้ำไม่น้อยเจียซีเฟยนึกถึงพี่น้องที่เสียชีวิตในคืนนั้นต้องมีสีหน้าหม่นหมองลงฟ่านเสียนกล่าวถามว่าอาการบาดเจ็บบอบช้ำดีขึ้นหรือไม่เจียซีเฟยตอบอย่างนอบน้อมว่าดีขึ้นมากนักฟ่านเสียนส่งเสียงดังอืมขบคิดแล้วกล่าวช้าๆว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงไปสำหรับกับตระกูลหมิงท่าทีของข้าพเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงอาจคืบหน้าชักช้าไปบ้างแต่ว่าท่านอย่าได้เข้าใจว่าเราขุนนางจะถูกการแสดงของผู้ใดหลอกลวงตบตาเหตุการณ์ที่ประมุขตระกูลหมิงคุกเข่าต่อใต้เท้าผู้แทนพระองค์หลังจากประมูลได้ก็สลบเหมือดไปหลายวันนี้แพร่กระจายไปทั่วเมืองซูโจวดังนั้นเจียซีเฟยประพฤติตนเป็นมีดให้กับฟั่นเสียนหวั่นวิตกกว่ามือที่ถือมีดจะกลับมายามนี้พอได้ยินคำรับรองจากฟั่นเสียนค่อยคึกคักอักโขความคิดแก้แค้นและแย่งชิงตระกูลหมิงกลับมาเป็นความมุ่งมา่ปรารถนาในชีวิตมันหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากฟั่นเสียนต้องไม่มีวันสำเร็จลุล่วงฟั่นเสียนจับตาดูสีหน้ามันกล่าวเสียงหนักๆว่าท่านทำงานให้กับราชสำนักราชสำนักต้องหนุนหลังท่านหากกล่าวอย่างตรงๆคือหากท่านเมื่อเป็นคนของเราขุนนางเราขุนนางต้องเปิดเผยความสัมพันธ์เช่นนี้ต่อชนชาวโลกโดยไม่ต้องปกปิดอำพรางวันหน้าท่านทำงานในแดนเจนหนันจัดส่งสินค้าขึ้นเหนือจะได้กระทำด้วยความปลอดโปร่งเจียซีเฟยมีสีหน้าสำนึกตื้นตันในใจกับนึกประวันดลลานไม่ทราบว่าใต้เท้าถีซือไฉนรีบเปิดเผยเรื่องนี้ซึ่งความจริงเจียซีเฟยยังเข้าใจว่าตนเองทำงานให้กับราชสำนักหารู้ไม่ว่าเป็นฟ้านเสียนใช้สอยมันมิใช่ราชสำนักใช้สอยมัน จุดประสงค์ของฟ่านเสียนคือให้เชียซีเฟยขนส่งสินค้าขึ้นเหนือผ่านเส้นทางของตระกูลชุนเมื่อครั้งกนู้นโดยมีฟ่านซือเจ๋อคอยรับช่วงทำการเปิดเส้นทางการค้าของเถื่อนใหม่ตอนนี้ทางใต้อยู่ในความควบคุมของราชสำนักทางเหนืออยู่ในความดูแลรับผิดชอบของผู้บัญชาการเส้นทางองครักษ์เสื้อแพรเว่ยหัวซึ่งเป็นคนที่ฟ่านเสียนสนิทสนมคุ้นเคยและเป็นบุคคลที่ฮ่องเต้หนุ่มแห่งเปยฉีไว้วางพระทัยถือเป็นเส้นทางที่มิดชิดส่วนผู้ที่ตั้งต้นคือเชียซีเฟยเองวันนี้ฟ่านเสียนเดินทางมาโดยไม่คำนึงถึงข้อครหานินทาก็เพื่อผูกเจียซีเฟยอยู่ข้างกายตนเองหลังจากนี้ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เชื่อว่าเจียซีเฟยไม่ใช่คนของฟ่านเสียนเมื่อเริ่มค้าของเถื่อนต่อให้เจียซีเฟยคิดทรยศฟ่านเสียนคงไม่มีผู้ใดกล้าไว้วางใจมันมิหนำซ้ำศัตรูของฟ่านเสียนจะมุ่งเป้ามาที่เจียซีเฟยทำให้เจียซีเฟยต้องสวมกอดฟ่านเสียนอย่างแนบแน่นกว่าเดิมนี่เป็นการใช้เพศภัยภายนอกผูกมัดจิตใจมัดคนขึ้นเรือด้วยกันองค์ชายสามดื้อด้านขอขึ้นเรือส่วนเชียซีเฟยไม่ขึ้นเรือก็ทำไม่ได้ก่อนออกจากร้านเซี่ยหมิงจี้ฟ่านเสียนกล่าวกับเชียซีเฟยว่าพอถึงวันมะรืนขั้นตอนต่างๆคงเสร็จเรียบร้อยเมื่อถึงเวลานั้นท่านต้องออกหน้าแล้วเชียซีเฟยมีสีหน้าตื้นตันใจถึงแม้ทราบว่าใต้เท้าถีซือเพียงต้องการให้ตนเองดึงดูดความสนใจของตระกูลหมิงแต่ในที่สุดตนเองสามารถร้องคำรามในที่ทำการขุนนางจื้อฝู่เมืองซูโจวดูเหมือนว่าตนเองยิ่งเข้าใกล้เป้าหมายที่วางไว้ทุกขณะฟ่านเสียนทอดถอนใจตบไหล่มันกล่าวว่าแต่ว่าท่านก็เข้าใจตามตัวบทกฎหมายของรัฐชิ่งเรื่องนี้ไม่มีตัวอย่างมาก่อนฝ่ายตรงข้ามเป็นบุตรคนโตของบ้านใหญ่จึงมีเปรียบกว่าต่อให้ทางสำนักให้ความช่วยเหลือก็ไม่แน่ว่าจะเกิดผลตามที่ต้องการสิ่งที่สูญเสียไปหากคิดหยิบฉวยกลับมามีวิธีการอยู่มากมายท่านไม่ต้องสนใจอย่าได้ผิดหวังไปเจียซีเฟยใจสั่นสะท้านหรือว่าที่ใต้เท้าถีซือเอ่ยถึงไม่เพียงถึงเรื่องของตระกูลหมิงมิหนำซ้ำสมบัติประจำตระกูลขายสอดคล้องกับสิ่งใดดังนั้นประสานมือกล่าวว่าเพราะเรื่องของผู้แซ่เซียต้องให้ใต้เท้าวุ่นวายใจช่างไม่กล้ารับจริงๆฟ่านเสียนกล่าวว่าท่านรับได้ความจริงบ่งบอกตั้งแต่แรกว่าเราขุนนางเป็นคนที่นึกถึงผลประโยชน์นำหน้าท่านไม่ต้องใส่ใจเกินไปมันยิ่งเน้นย้ำผลประโยชน์เจียซีเฟยย่อมรู้สึกถึงความจริงใจของอีกฝ่ายต้องน้อมคำนับติดต่อกันส่งฟ่านเสียนกับองค์ชายสามออกจากตัวตึกซึ่งความจริงฟ่านเสียนกับองค์ชายสามเพียงหยุดแวะที่ร้านเซี่ยหมิงจี้แล้วจากไป ก่อนหลังใช้เวลาเพียงชั่วน้ำเดือดแต่การแสดงออกและการตัดสินใจของมันได้อาศัยลมปากของเหล่าพ่อค้าถ่ายทอดบอกต่อจนเข้าหูผู้ดูแลรับผิดชอบของตระกูลหลังจากที่รถม้าออกจากร้านเซี่ยหมิงจี้ก็ไม่ได้เดินทางกลับสวนอุทยานซึ่งเป็นที่พักหากแล่นไปยังตัวเมืองด้านทิศเหนือตัวเมืองด้านทิศเหนือเป็นถิ่นที่อยู่ของนักสู้ผู้กล้าในยุทธจักรดังนั้นสร้างความตื่นเต้นตึงเครียดแก่องครักษ์ที่อารักขาอยู่ข้างรถองค์ชายสามลืมตากลมกว้างกล่าวถามว่าวันมะรืนเป็นเรื่องอะไรฟ่านเสียนกล่าวว่าเชียซีเฟยจะฟ้องร้องตระกูลหมิงแย่งชิงมรดกไป